โรงเรียนราชประชานุเคราะห์24จังหวัดพะเยามาตรการและแนวทางในการเปิดเรียนออนไซต์ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์24จังหวัดพะเยาใช้มาตรการ Bubble and Seal จัดโรงเรียนให้เป็นพื้นที่ควบคุม Bubble คือการควบคุมการเดินทางของครูบุคลากรระหว่างโรงเรียนกับที่พักอาศัย ระหว่างเดินทางไม่สามารถแวะกลางทางได้เมื่อกลับถึงที่พักแล้วต้องอยู่ภายในเคหสถานเท่านั้นโดยครูบุคลากรทุกคนต้องรายงานไทม์ไลน์ของตนเองต่อผู้บริหารผ่านแอปพลิเคชันเซลคือการควบคุมไม่ให้ครูหอนอนและนักเรียนหอนอนออกนอกบริเวณหอนอนและไม่อนุญาตให้คนนอกเข้าไปในบริเวณหอนอนนั้น ในช่วงกักตัว14วันและหากมีผู้ติดเชื้อภายในโรงเรียนไม่อนุญาตให้ทุกคนเข้าออกบริเวณโรงเรียนส่วนครูที่ไม่ได้พักอยู่ในโรงเรียนให้กักตัวอยู่ที่บ้านและ work from home มาตรการหลักในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด19ของโรงเรียนราชประชานุเคราะห์24จังหวัดพะเยาว 1. มีมาตรการคัดกรองวัดไข้และอาการเสี่ยงก่อนเข้าสถานศึกษาหรือในเรือนนอน 2. สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาเมื่ออยู่ในสถานศึกษา 3. จัดให้มีจุดบริการล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์อย่างเพียงพอ 4. จัดให้มีการเว้นระยะห่าง 5. ทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสที่มีการใช้ร่วมกันบ่อย และ 6. ลดความแออัดไม่จัดกิจกรรมที่มีการสัมผัสร,ร่วมกันมาตรการเสริมในการเรียนออนไลน์มาตรการเสริมในการเรียนออนไลน์ site. ช่วงนักเรียนกักตัวใช้รูปแบบการเรียนแบบออนไลน์และออนแฮนด์ดังนี้ 1. ครูผู้สอนจัดเตรียมใบความรู้ใบงานสื่อการสอนต่างๆ เพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนออนไลน์โดยให้ครูประจำหอนอนเป็นผู้ควบคุมดูแลนักเรียนให้กิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์และออนแ n d ์ hand, เป็นไปด้วยความเรียบร้อย 2. จัดการเรียนการสอนเฉพาะรายวิชาพื้นฐาน8กลุ่มสาระการเรียนรู้โดยเพิ่มจำนวนชั่วโมงเรียนในรายวิชาพื้นฐานให้เป็นสองเท่าตามจำนวนหน่วยการเรียนเช่น รายวิชาภาษาไทยจากเดิมเรียน2ชั่วโมงต่อสัปดาห์เพิ่มเป็น4ชั่วโมงต่อสัปดาห์ช่วงพ้นกักตัว14วันจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ site, โดยใช้มาตรการหลักและมาตรการเสริมในการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ดังนี้ 1. จัดการเรียนการสอนเฉพาะรายวิชาเพิ่มเติม จนกว่านักเรียนทุกคนที่เข้ามาพักในโรงเรียนพ้นระยะกักตัวโดยเพิ่มจำนวนชั่วโมงเรียนในรายวิชาเพิ่มเติมให้เป็นสองเท่าตามจำนวนหน่วยการเรียนเพื่อให้นักเรียนกระจายไปเรียนตามห้องปฏิบัติการต่างๆเพื่อลดความแออัดในห้องเรียนเนื่องจากรายวิชาเพิ่มเติมมีนักเรียนกลุ่มละ7-20ีคน 2. ให้ครูผู้สอนเน้นยำ้ำ ให้นักเรียนปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดได้แก่การล้างมือบ่อยๆสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามายัยและเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลก่อนเรียนอย่างสม่ำเสมอ 3. ทํทำความสะอาดสื่อการเรียนการสอนหรืออุปกรณ์ของใช้ร่วมที่เป็นจุดสัมผัสเสี่ยงทุกครั้งหลังใช้งาน 4. ครูผู้สอนสังเกตกลุ่มนักเรียนที่มีปัญหาพฤติกรรมหรือนักเรียนที่ไม่ร่วมมือปฏิบัติตามมาตรการที่กำหนดเพื่อให้ได้รับการช่วยเหลือ 5. ครูพัฒนานวัตกรรมระบบการเรียนการสอนออนไลน์รูปแบบใหม่ในระยะยาว 6. จัดให้มีการแนะนำผู้ที่อยู่ในสถานศึกษาทุกกลุ่มตรวจตราควบคุมกำกับการเรียนการสอน ทำกิจกรรมตามมาตรการควบคุมหลักอย่างเคร่งครัดมาตรการเสริมในการรับนักเรียนเข้าโรงเรียน 1. ให้ผู้ปกครองทำบันทึกข้อตกลงหรือ M O U แนวปฏิบัติของนักเรียนในการมาเรียนออนไลน์และส่งบุตรหลานที่หน้าโรงเรียน 2. นักเรียนเดินไปยังจุดคัดกรองเพื่อทำการตรวจวัดไข้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอลและทุกคนต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยส่งหนังสือรับรองแจ้งไทม์ไลน์และข้อมูลของตนเองแก่เจ้าหน้าที่งานอนามัยของโรงเรียนตามความเป็นจริงและพึงสังเกตอาการผิดปกติของตนเองตลอดเวลา 3. เมื่อผ่านการคัดกรองแล้ว ให้ไปยังจุดรวมสัมภาระบริเวณโดมหน้าเสาธงเพื่อตรวจค้นสัมภาระและไปรายงานตัวกับครูที่ปรึกษา4เมื่อนักเรียนรายงานตัวเสร็จให้นักเรียนขนสัมภาระไปยังหอนอนเพื่อรายงานตัวกับครูหอนอนทางโรงเรียนไม่อนุญาตให้นักเรียนออกบริเวณหอนอนจนกว่ากักตัวครบ14วันและไม่มีผู้ติดเชื้อในหอนอนนั้น5 หากพบครูบุคลากรหรือนักเรียนป่วยให้แยกผู้ป่วยไปพักสังเกตอาการที่เรือนพยาบาลประสานเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาคัดกรองและถ้ามีไข้สูงเกิน37.5ให้ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลใกล้เคียง